ครึ่งปีแรกเอกชนออกหุ้นกู้ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้าน พบ สาม บจ.ผิดนัดชำระหนี้ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ฝ่ายตราสารหนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต. ได้สรุปภาพรวมของตราสารหนี้ภาคเอกชนครึ่งแรกของปี หกหก ว่า มีมูลค่าคงค้าง สี่จุดแปดหก ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากสิ้นปี หกห้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือหรืออันดับเครดิตระดับ เอ ขึ้นไป คิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูล มูลคงค้างตราสารหนี้ภาคเอกชนทั้งหมด โดยครึ่ง ครึ่งแรกของปี หกหก มีมูลค่าการระดมทุนทั้งตราสารหนี้ระยะสั้นและระยะยาวทั้งสิ้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีมูลค่า สองจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาท เนื่องจากผู้ออกตราสารหนี้ได้ทยอยออกและเสนอขายตราสารหนี้เพื่อจำกัดต้นทุนดอกเบี้ยในปีที่ผ่านมาแล้ว โดยส่วนใหญ่เป็นตราสารหนี้ระยะยาวอายุเฉลี่ย สี่จุดสามสาม ปี ซึ่งระยะเวลาปรับลงเล็กน้อยจากปีก่อน ซึ่งอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ปี ขณะที่ผู้ออกตราสารหนี้รายใหญ่ยังกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ พลังงานและสาธารณูปโภค และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ชำระหนี้และใช้ในกิจการของบริษัท ทั้งนี้สัดส่วนการเสนอขายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือในระดับลงทุน Investment Grade ส่วนตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงสูง High Yield Bond ได้แก่กลุ่ม Non Investment Grade และ Unrated ผู้ออกตราสารหนี้จะจัดให้มีหลักประกันเพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุน สำหรับตราสารหนี้ระยะยาวของกลุ่ม Investment Grade และ High Yield มีดอกเบี้ยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และจาก หกจุดสองห้า เป็น หกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ตามทิศทางดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มสูงขึ้น โดยตราสารหนี้ที่มีการเสนอขายส่วนใหญ่ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอันดับความน่าเชื่อถือระดับ เอ ขึ้นไป ยังสามารถขายได้ตามมูลค่าที่ตั้งไว้ แต่มีเฉพาะบางบริษัทในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ที่เสนอขายได้ไม่ครบตามจำนวน เนื่องจากผู้ลงทุนมีความระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้น จากการผิดนัดชำระของบางบริษัท แต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อการออกตราสารหนี้ใหม่ เพื่อทดแทนตราสารหนี้เดิมที่ครบกำหนด Rollover เนื่องจากบริษัทส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายในการระดมทุนไว้มากกว่าจำนวนเงินที่ต้องใช้ Rollover ในระดับหนึ่ง รวมถึงมีแผนสำรองในการออกหุ้นกู้รุ่นต่อไป เพิ่มเติม และใช้แหล่งเงินอื่น เช่น เงินทุนหมุนเวียนของกิจการ และเงินกู้จากธนาคารเป็นต้น ขณะที่ตราสารหนี้กลุ่ม High Yield Bond มีการขอขยายวันครบกำหนดอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ส่วนใหญ่เป็นผู้ออกรายเดิมที่เคยขอขยายวันครบกำหนดอายุแล้ว และยังไม่สามารถออกตราสารหนี้ใหม่เพื่อทดแทนได้ และมักจะเป็นตราสารหนี้ที่ยังที่ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ โดยข้อมูลสิ้นมิถุนายน หกหก มีผู้ออกตราสารหนี้ที่ขอขยายอายุ สิบ สิบสี่ ราย สามสิบแปด รุ่น มูลค่าคงค้าง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท คิดเป็น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งระบบ ซึ่ง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ทั้งนี้มูลค่าคงค้างการขยายอายุลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปี หกห้า ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท เนื่องจากมีผู้ออกบางรายไถ่ถอนตราสารหนี้ที่เคยขอขยายอายุ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกหก มีการปรับลดอันดับน่าเชื่อถือดาวเกรด และแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเล็กน้อย เกิดจากปัจจัยเสี่ยงเฉพาะของแต่ละบริษัท ขณะที่ตั้งแต่ต้นต้นปี หกหก มีผู้ออกหุ้นกู้ที่เสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบัน หรือผู้ลงทุนรายใหญ่มีการผิดนัดชำระหนี้ สาม รายมูลค่าเงินต้นที่ผิดนัดรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองเก้า ล้านบาท คิดเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของตราสารหนี้ภาคเอกชนทั้งระบบ โดยทั้งหมดเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งการผิดนัดชำระของทั้งสามราย เป็นปัญหาเฉพาะบริษัทยังไม่ส่งผลกระทบต่อภาวะตลาดตราสารหนี้โดยรวม ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ไทยรัฐมันนี่ ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช